สวัสดีค่ะ พามาชมแมวเหมียวนะคะ มาแล้วมามาไปเล่นข้างนอกกันมามา ชาบูกับชานมนะคะ ชาบูมานี่มามา มาเล่นข้างนอกกันมาชานมเร็วเร็วเร็ว ชานมมาเร็วไปเล่นข้างนอกกัน ไปเล่นในสวนหลังบ้านนะดูดูชานม ชานมชอบมากเลย ไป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 เล่นในสวนกันนะ วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดีไปชานมออกเออไปไปเล่นกันนะ สองตัวนี้อยู่ด้วยกันได้นะคะ ไป ไปชาบูไปเลยออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันนี้อากาศดีนะ มาเล่นตรงนี้กัน ออกกำลังกายอากาศดีมากเลย มาสูดอากาศบริสุทธิ์ อากาศดีจังเลยไปไปวิ่งเล่นกันไปเดินเล่นกัน วันนี้อากาศดี แดดเริ่มออกแล้วนะคะแดดเริ่มออก วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ ไม่มีครึ้มฝนไม่มีฝนแน่ๆเลยวันนี้น่าจะ วันนี้น่าจะไม่มีฝนทั้งวันนะคะ เริ่มมีแสงออกมาแล้ว ไปเล่นกัน ชาบู ชาบูก็ตัวใหญ่ๆ ออกกำลังกายหน่อยลดหุ่นหน่อย ลดหุ่นหน่อยเร็ว ออกกำลังกายลดหุ่น ไปไหนจะเข้าบ้านแล้วเหรอ ฮะชาบูมานี่มามามา เดินเล่นกันเดินเล่นกัน ไปไหน เข้าบ้านแล้วเหรอเข้าบ้านเร็วจัง อย่าเพิ่งเข้าเดินเล่นก่อน เดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อน เอาเบาะให้เอาเบาะนอนเออนี่ที่ฝนเล็บ เอาที่ฝนเล็บให้อ่ะ เอาที่ฝนเล็บมามามาเออที่ฝนเล็บ อ่ามีสองอันมีสองอันอ่าคนละอันนี่ นี่นะอย่าอย่า ชานมอย่าทำพี่ชานมไม่เอา อันนี้ เออชาบูก็เอาตัวนี้เล็กไปเนาะ ชาบูบอกเล็กไปแล้ว เล็กไปแล้วไปคนละอันนะไปไปเล่นกัน อ่าเอาที่นอนให้ด้วยมีที่นอนให้ด้วยนะ มีที่นอน นอนเล่น ชานม ชานมชอบมากเลย อ่าชาบูชาบูชาบูนอนตรงนี้ก็ได้ อ่านี่นี่ ไปไหนไปไหน กินน้ำเหรอ หิวน้ำหิวน้ำ ชานม ชานมชอบนอนในที่ขนเล็บ นอนสบายใช่ไหมชานม ตัวใหญ่ละเต็มกะละมังเลย เต็มกะละมังเลย ชาบู ชานมดูชานม ชานมนอนสบายเลยใช่ไหม นอนสบายเลย เลยหน้าตา สงสัยอะไร หานกใช่ไหม นกยังไม่มาวันนี้นกยังไม่มา นกยังไม่มาเลยวันนี้ ชานมชานม พาออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ หูตั้ง หูตั้งตลอดเวลา ชาบูอยู่ไหนชาบู ชาบู ตาก็จะหลับแล้วเนี่ย ง่วงนอนใช่ไหมง่วงนอนนะบางทีเขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ นอนอยู่ตรงนี้ สบายสบายตรงนี้คืออากาศดีมากเลย ปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งโล่งสบาย เอาละเอาละเอาละ <laughs> ฝนเล็บฝนเล็บไปดูตัวนู้นดูตัวนู้น ดูตัวนู้น ตั้งท่าอะไรอ่ะ ตั้งท่าอะไรเนี่ย <laughs> จะโจมตีใช่ไหมเนี่ยท่าจะโจมตีหรือเปล่า โอ้ยอ้วนกระปุกลุกเลย อ้วนตุปุ ตุปุเลยเนี่ยตัวเนี้ย ไปไปจับอะไร จับอะไร มีจิ้งหรีดเปล่า ฮะ ดูท่านอน ดูท่านอนค่ะ เอา <laughs> ตอนนี้ก็นอนไม่ยอมออกเลย ไม่ยอมออกเลยใช่ไหมกลัวชาบูแย่งใช่ไหมลูก กลัวชาบูแย่งใช่ไหม มุมโปรดของชานมใช่ไหม มุมโปรดของชานม ค่ะคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับ น้องชานมแล้วก็ชาบูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกการติดตามรับชมนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว ขอบคุณมากๆเลยค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ว้ายดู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 โอ้ โดนพี่ชาบูแย่งที่แล้ว <laughs> พี่ชาบูเล่นที่เผลอ มาแย่งที่น้องแล้วเนี่ย แย่งที่น้องเลย <laughs> เออนั่งตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้